มีเนื้อปูก็มีนะ ถุง200นี่
ปูมาครับปูมา ถือมาทำไม่ได้ ข้าวตัวนี้ก็อร่อยนะเนื้อเยอะตัวนี้เยอะ เนื้อกล้าม
เนื้อปูแกะเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นผักบ้านๆเนาะ ผักบ้านๆอ้าว
ได้มั้งจ้า รักไหมคะป้า
ผักหญ้าผักหญ้า <laughs> ผักเป็นกองกอง20 บาท ซื้อเลยเมาไปเลยเมาไปเลยเมาเลย
ได้เร็ว ดูถั่วฝักยาวค่ะ
มัดนี้มัดเท่าไหร่ มัด20 บาทอยู่โอ้เยอะแยะเลย
20 บาท ปักเล็กๆไปอยู่ในนั้น
ทำอะไรแบบนี้
ไม่มีเต็ม
ทีหลังจำไปคือคันนี้เราแป้งแต่ว่า
ดู
มันมีไว้ตั้งหมด
มันแป้งอะไร
แต่ว่าแถวบ้านก็มีนี่
มีอะไรแต่ไม่เห็นของที่ตั้งเอาละ
แถวบ้านก็มีนี่แต่ว่า บ้านติ๊กก็มีนี่
อย่างนี้ถึงเลยนู่นๆปลานัง
เราไม่ซื้อว่าเดี๋ยวเราไปข้อวะ
ปลาแมงของที่ตึงเอาแล้ว
ตักเยอะตักยาว
ต่างอย่างต่างอย่าง ยอดชมปอย นี่ยอดชมปอย แมงดา
ไปเลยค่ะรอยเดียวเลยค่ะรอยเดียวเลยจ้างฟอง10 บาท10 บาทกันเลยค่ะ จ้างฟอง10 บาทแต่งไทยกากอง10 บาท10 บาทกันเลยนะคะ
อันนี้เบอร์ได้นี่
ใส่ปลาเลยค่ะรอยเดียวค่ะ
เอา มันไปได้นานไหม
ใส่ไม่อย่างไรเลยค่ะ
เอา5 แพ็คเลยนะ5 แพ็ค
กี่แพ็คค่ะ
ฮะ
กี่แพ็ค
5 แพ็ค ไข่ซื้อไข่ ควักกันนะวันนี้นะ ขาควักกันไปเลย ถึงวันกินวันถึงคืนกินคืน
ไปฟักนี่ไม่ต้องแคบ
ขาขา
ฝากไข่ฝากไข่
ควักไข่ควักไข่
ฝากไข่ฝากไข่
ควักไข่ควักไข่ถึงวันกินวันถึงคืนกินคืน เออ อู้ปากก็ไข่ไปเลยนะ ปากก็ปากไข่ต่างเพ